มิลลิครีเอทโชว์สุดเก๋จัดเต็ม สาม เพลงในงานระดับสากล เทศกาลดนตรีออนไลน์ Double Happiness เรียกว่านำความภาคภูมิใจมาสู่วงการเพลงไทยอีกครั้งค่ะสำหรับมิลลิหรือว่าดนุภาคณาธีรกุล ศิลปินจากค่ายยับค่ะ ที่ต่อยอดจากการร่วมงานกับค่ายเพลงระดับโลกอย่าง เอทตี้เอท Rising อีกครั้งนะคะ ในงานเทศกาลดนตรีออนไลน์ Double Happiness คราวนี้ค่ะมิลลิจัดเต็มแบบเน้นๆถึง สาม เพลงด้วยกันค่ะ โดยเธอนั้นได้เลือกเพลง The Weekend Remix Not Yet และ Mirror Mirror มาโชว์ภายใต้คอนเซปต์ Black with Glitter สุดเข้มข้นทีเดียวค่ะ นำเสนอตัวตนที่ตนเองนั้นได้เติบโตขึ้นมา ออกมาเต็มที่เลยล่ะค่ะ ในงาน Double Happiness ซึ่งจัดโดยค่าย เอทตี้เอท Rising มีศิลปินจากทั่วโลกเข้ามาร่วมแสดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คสันหวัง อดีตสมาชิกของวง ก็อต เซเว่น หรือว่าจะเป็นออนเดรนูน่าค่ะ รวมไปถึงอีกหนึ่งศิลปินคนไทยนะคะ นั่นก็คือยังโอมค่ะ ที่ขึ้นโชว์ด้วยเช่นกัน งานนี้นะคะ มิลลิได้เพื่อนๆมาช่วยเรียบเรียงดนตรีในแบบเล่นสด สร้างมิติและก็สีสันใหม่ๆให้กับทั้ง สาม บทเพลง ซึ่งใครที่ได้ดูเบื้องหลังโชว์นี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าต้องร้องว้าวได้เต็มปากเลย เพราะว่ามิลลินั้นทุ่มเทในทุกขั้นตอน ถ่ายทำกันยันเช้าเลยทีเดียวละค่ะ